สวัสดียามแลงครับเดี๋ยววันนี้สิพาไปเบิ่งน้ำโขงขึ้นสูงครับวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมสองห้าหกห้าถนนสวรรค์ชายโขงครับตอนนี้น้ำโขงขึ้นสูงสูงครับพี่น้อง บรรยากาศยามแลงครับช่วงห้าโมงกว่าๆครับ น้ำโขงเต็มฝั่งที่นครพนมครับ ลมเย็นอากาศดีๆครับมีมืดฝนด้วยครับ เดี๋ยวอยากลงไปเบิ่งบรรยากาศใกล้ๆที่ริมโขงเลยครับ ลมแห้งๆครับ ถนนสวรรค์ชายโขงนครพนมน้ำโขงขึ้นสูงแห้งครับ ใกล้สิฮอดฝั่งแล้วครับ ปั่นชมวิวที่ริมโขงนครพนมส่วนผมย่างเอาครับ บ่มีเงินซื้อจักรยานครับ เป็นไดน้อทาง หนองคายทางเชียงคาน น้ำโขงขึ้นสูงอยู่บ่ครับเห็นคลิปนี้ก็ ส่งข่าวกันเด้อ ช่วงนี้พายุเข้าติดต่อกันครับ เลยให้น้ำโขงขึ้นสูงครับ กลางเว้นแดดร้อนจัดกลางคืนฝนตกรินๆครับมันได้บรรยากาศ ในการนอนหลับครับตื่นสายๆพี่น้องเอ้ยงานต้องไปเฮ็ด ชมวิวยามแลงที่ริมโขงนครพนมสวรรค์ชายโขงสุดที่สุดนครพนมจ้า น้ำโขงขึ้นสูงมากๆเลยครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า ออกพรรษาและเรือไฟปีนี้เจอกันแน่นอนที่ริมโขงนครพนมนะจ๊ะ เดี๋ยวเราย่างชมวิวบรรยากาศที่ริมโขงไปจนฮอดทางลงด้านข้างของโรงแรมฟอร์จูนริเวอร์วิวท้ายเมืองนครพนมกันครับ ใส่เบ็ดได้ปลาอยู่บ่น้อ มันมานเด้อ แล่นไปนำชมวิวไปนำครับ สิปั่นจักรยานก็ได้หรือว่าสิแล่นสิย่าง ได้หมดทุกแบบสวรรค์ชายโขงนครพนม สอนเด้บ่อนปั่นจักรยานครับคักขนาดครับ บรรยากาศครับน้ำโขงขึ้นสูงมากครับ อันนี้เป็นคลิปวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมสองห้าหกห้าครับ ขวามือมีร้านอาหารนะครับ เป็นร้านขายขนมจีนอยู่ถนนสวรรค์ชายโขงครับ ตอนนี้ก็ย่างมาฮอดแล้วที่ทางลงถนนสวรรค์ชายโขงนครพนมครับ มีจักรยานให้เช่าบริการแล้วก็มีร้านขายอาหารแลงครับ พวกเครปญี่ปุ่นแล้วก็ขนมปังปิ้ง จะเป็น ทางลงเรือสปีดโบ๊ทหรือว่าเรือแข่งครับ แล้วก็ในช่วงออกพรรษาเรือไฟที่จังหวัดนครพนมครับเพิ่นก็จะมีการจัดงาน แข่งเรือยาวแล้วก็ประกวดเรือไฟครับ นี่คือบรรยากาศยามแลงที่ริมโขงนครพนมวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคม สองห้าหกห้า ครับ บรรยากาศยามแลงมาเลาะชมวิวกำลังดีครับ แล้วก็มาเบิ่งน้ำโขงครับ น้ำโขงขึ้นสูงแฮงครับ ผู้สาวนครพนมมาท่าบ่าวท่าแขกได้ดีเนาะ
จักว่ามึงแบกหยังมาบ่ได้นักธุรกิจ
โอเคนะครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ แม่โขงออนทัวร์ครับ พามาชมบรรยากาศล่าสุดที่น้ำโขงจังหวัดนครพนม และพบกันคลิปใหม่จะสวัสดีครับ